ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นับสัปดาห์ทีเดียวนะครับสำหรับญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่ ไประบุชื่อคุณทักษิณชินวัตรในญัตตินะครับว่าเป็นผู้บงการแทรกแซง การบริหารงานแผ่นดินของนายกแพทองธารทำให้พรรคเพื่อไทยไม่พอใจนะครับแล้วก็กดดันไปที่ ประธานรัฐสภาให้พรรคประชาชนแก้ญัตติใหม่ นะครับให้ตัดชื่อคุณทักษิณออกก็มีการยื้อกันอยู่หลายวันเพราะฝ่ายค้านก่อนหน้านี้ก็บอกไม่ยอมนะครับ จนในที่สุดวันนี้ก็ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแต่จะหนักขึ้นหรือเบาลงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพราะว่า ในข้อตกลงเนี่ยไม่ได้มีการยื่นญัตติใหม่นะแค่ไปแก้ญัตติเดิมนั่นแหละก็คือไปแก้คำว่า ทักษิณชินวัตรเนี่ยและคำว่าบิดาเนี่ยนะครับถ้ามีสองคำนี้ให้ฆ่าทิ้ง ก็คือขีดฆ่าทิ้งแล้วก็เติมคำว่าบุคคลในครอบครัวแทนไป นะครับแต่ว่า เอกสารฉบับนี้เนี่ยมันเป็นเอกสารประวัติศาสตร์นะครับรอยขีดฆ่าเนี่ย มันยังเห็นอยู่นะครับเช่นขีดฆ่าคำว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ยังอ่านได้อยู่ว่าเป็นทักษิณชินวัตร นะครับบิดาก็ยังอ่านได้อยู่นะครับแม้จะให้เขียนคำว่าบุคคล ในครอบครัวเข้าไปนะครับซึ่งเหมือนเวลาเราโน้ตแล้วเราก็แก้กันง่ายๆแบบนั้นนั่นแหละนะครับ มันก็ดูเหมือนจะถอยนะครับดูเหมือนเพื่อไทยก็จะยอมแต่ว่า คือทำไปทำมามันเหมือนลิเกการเมืองจริงๆเรื่องนี้เนี่ยสุดท้าย จะบอกว่าฝ่ายค้านถอยก็ไม่ถอยนะ มันคือการขีดฆ่าญัตติเดิมแล้วใส่คำว่า เปลี่ยนจากคำว่าทักษิณชินวัตรเป็นบุคคลในครอบครัวแทนเนี่ยแต่มันยังเห็นข้อความเดิมอยู่ไงอันนี้ผมคิดว่ามันเป็น ตลกการเมืองและถูกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปแล้ว นะครับคือ ตอนแรกเนี่ยเพื่อไทยคงคิดว่าพรรคประชาชนจะ ไปเขียนญัตติใหม่มาเลยฉีกกันเก่าทิ้งแล้วก็ไปพิมพ์กันใหม่มาเลย นะครับแก้ชื่อคุณทักษิณออกไปลบชื่อทักษิณไปแล้วก็เขียนใหม่มาเลยแต่ปรากฏว่า ไม่ได้เขียนใหม่ ไปแก้ญัตติเดิมนะฉะนั้นจะบอกว่าฝ่ายค้านยอมสยบยอม แรงกดดันจากประธานสภาหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าอ่านยังไงก็ยังเห็นชื่อคุณทักษิณอยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องตลกสำหรับลูกหลานนะถ้าเอกสารนี่เป็นเอกสารประวัติศาสตร์เนี่ย นะครับวันหนึ่งมาเปิดดูบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าคงตลก เด็กรุ่นหลังก็คงจะนึกถึงการเมืองไทยในขณะนั้นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องได้อย่างไรแล้วมันสะท้อน วุฒิภาวะทางการเมืองของแต่ละฝ่ายอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยยังเป็นญัตติฉบับเดิมเพียงแต่ขีดฆ่าชื่อทักษิณชินวัตรออกและคำว่าบิดาออกและใส่คำว่าบุคคลในครอบครัวแทนนะก็เอาละอาจจะเป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายแต่ว่า ประวัติศาสตร์ที่มันเป็นกลายเป็นมุกตลกทางการเมืองไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาดูกันนะครับเพราะว่าวันนี้ฝ่าย พรรคประชาชนแกนนำฝ่ายค้านก็เปิดโปสเตอร์โหมโรงแล้วนะครับดีล แลกประเทศไทยนะครับก็ ต้องดูจังหวะการเปิดตัวบวกกับสเต็ปต่อไปจากนี้นะครับเพราะว่า พรรคประชาชนเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการใช้ กราฟิก ใช้ตัวช่วยเพื่ออธิบายเจตจำนงทางการเมืองได้ดีทีเดียวดีกว่าทุกพรรคเลยนะครับดังนั้นโปสเตอร์ที่ปล่อยมาเนี่ยก็อาจจะเป็นฉากแรกเป็นบทที่1ของโหมโรงในการ อภิปรายครั้งนี้นะครับแต่ว่า ฝ่ายรัฐบาลเองเขาก็บอกนะหลังจาก แก้ชื่อแล้วเขา ยืนยันว่าให้23ชั่วโมงเท่านั้น นะครับ23ชั่วโมงคือวันเดียวนะก็อาจจะอภิปราย เช้าไปถึงเที่ยงคืนแล้วก็ไปต่ออีก ครึ่งวันก็เป็นวันครึ่งนะถ้านับดีเพราะว่าคงไม่มีอภิปรายแบบ9โมงเช้าสว่างไปขนาดนั้นคงไม่ใช่นะครับ9โมงเช้าอีกวันคงไม่น่าจะใช่อ่ะคงพักนอนสักเที่ยงคืนแล้วก็ไปต่ออีกที เช้าอีกวันอาจจะไปจบตอนบ่ายๆดังนั้นก็อาจจะ สรุปก็คือวันเดียวนะครับชั่วโมงในการนับเวลาในการอภิปรายจริงๆก็กลายเป็นแค่วันเดียวไม่ถึงวันด้วยเพราะ23ชั่วโมงอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีว่า ฝ่ายค้านยอมหรือไม่และถ้ายอมนี้ก็น่า สนใจอยู่เหมือนกัน ยอมได้อย่างไรในเมื่อตอนแรกเนี่ยบอกว่า จะใช้เวลาจริงๆก็4ชั่วโมงไอ้4วันเพราะว่ามีหลายพรรคด้วยแล้วก็มีหลายประเด็นนะฮะ ทำไปทำมาเรื่องนี้ก็ดูเหมือนกลายเป็นถ้าออกมาแบบนี้ก็ถือว่าการเจรจารอบนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยได้เปรียบนะครับได้ทั้งแก้ชื่อคุณทักษิณออกไป นะครับได้ทั้งเวลา นะครับในการอภิปรายจาก4วันเหลือแค่ไม่ถึงวันเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นการใช้ความเก๋าแก้เกม กับพรรคประชาชนจนผลออกมาแบบนี้ก็ต้องบอกว่าได้เปรียบแต่ว่าที่ต้องคิดต่อว่าได้เปรียบไหมกับญัตติที่มัน ไม่ได้เขียนใหม่ไง นะครับเพื่อไทยจะบอกว่าตัวเองได้เปรียบก็กระไรอยู่นะเพราะว่าญัตตินี้มันไม่ได้แก้ นะครับญัตตินี้ก็ถือว่าไม่ได้แก้นะครับเพราะว่า มันยังเห็นชื่อต้นเรื่องจริงๆอยู่นะครับไม่ได้ลบออกแค่ขีดค่า ใส่เข้ามานะครับซึ่ง พออภิปรายจริงอาจจะใช้คำอื่นก็ได้หรืออาจจะ เป็นเกมกันใช้คำว่าเสือกทุกเรื่องสทรอะไรแบบนั้นนะสุดที่รักหรือที่นั่น ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ดูเหมือนยังมีแง่มุมที่คง ลมรันพันตูสู้กันต่อในการอภิปรายจริงๆนะครับ แต่จุดที่ต้องคิดต่อจากนี้ไปก็คือว่าการอภิปรายจากนี้ไปเนี่ยตอนนี้ มีการโหมโรง เปิดตัวโปสเตอร์ดีลแรกประเทศไทยมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าการเดินเรื่องจากนี้ไปทั้งในสภาและนอกสภาเนี่ยแล้วก็ผ่านสื่อผ่านโซเชียลเนี่ย ผมว่าก็ต้องดูจับตาดูว่าพรรคประชาชนได้จัดกำลังจัดทัพกันอย่างไรนะครับเพราะว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ เป็นจุดชี้ขาด ของ การเข้าจุดสตาร์ทเพื่อเตรียมเลือกตั้งใหญ่ ในปี 70 นะครับเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นช่วงชิงไหวชิงพริบของ ฝ่ายค้านนะครับและก็รัฐบาลโดยเฉพาะการเผชิญหน้ากันระหว่างพรรคส้มกับพรรค แดงเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะมีการช่วงชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันฝ่ายค้านก็จะเป็น จำเป็นนะครับที่จะต้องพิสูจน์ว่าฝ่ายค้านไม่ได้สู้เอียไม่ได้ เล่นแร่แปรธาตุหรือเล่นเกมกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าล่าสุดที่คุณทักษิณออกมาย้อน นะครับพรรคประชาชนว่าได้ถามคุณธนาธรหรือยัง ที่จะมาบอกเขาอภิปรายเขาว่าไปจุ้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณธนาธรก็จุ้นเหมือนกันไหม นะครับขออนุญาตเจ้าของพรรคหรืออย่างมันคือมันถูก มันเป็นบุมแรงอ่ะนะครับ ฝ่ายค้านก็กำลังต้องคิดหนักเหมือนกันว่าถ้าเจอย้อนกลับแบบนี้ว่า เอาเข้าจริงๆศึกทุกเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนก็ใช่ย่อยแหละทำนองนั้นนะครับนี่ก็เป็นประเด็น ที่คุณทักษิณโยนกลับมาที่พรรคเพื่อไทยที่พรรคประชาชนซึ่งต้องทำการบ้านหนักนะครับเพราะว่า วันที่การอภิปรายนึกภาพเวลาไล่บี้เรื่อง การเข้ามาแทรกแซงคุณทักษิณและก็การที่นายก ไม่ได้มีบทบาทมีวุฒิภาวะเป็นผู้นำแต่ปล่อยให้บิดาเข้ามาล้วงลูกมากๆเนี่ยมันจะถูกย้อนกลับไปที่คุณธนาธร ว่ากำลังไปล้วงลูกเช่นอบจ.ลำพูนเนี่ยก็จะเห็นบทบาทคุณธนาธรซึ่งพรรคประชาชนบอกว่าก็เอาเขาไปช่วยให้มันดีขึ้นไม่ดีเหรอแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็อาจจะย้อนกลับแล้วคุณทักษิณมาช่วยตรงไหนไม่ดีที่ดีก็มีอะไรแบบนี้จะกลายเป็น ประเด็นที่ผมคิดว่าอาจจะทำให้ไปบดบัง สาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเป็นยติสำคัญสำคัญ ก็ได้ดังนั้นผมคิดว่าวันนี้ต้องตั้งหลักใหม่นะครับวันนี้สมรภูมิยกแรกก่อนอภิปรายคือการ แก้ยติซึ่งมันจบเหมือนไม่จบในทัศนะผมเนี่ยนะครับยก2คือการอภิปรายในสภาโดยเฉพาะการพูดถึง บุคคลที่มีบทบาทศึกทุกเรื่องซึ่งวันนี้คุณทักษิณบอกว่ามันไม่ใช่แค่เขา นะครับเจ้าของพรรคส้มด้วยอันนี้ก็ชัดเจนดังนั้นการอภิปราย ถึงวันจริงๆเนี่ยผมคิดว่า คงใส่กันมันนะเรื่องนี้แต่ว่าประชาชนจะได้อะไรแค่ไหนอย่างไร จะคาดหวังการอภิปรายครั้งนี้แล้วก็จะเห็น วุฒิภาวะของแต่ละฝ่ายนะครับ จะขนาดไหนอย่างไรเนี่ยผมคิดว่า ก็คงต้องตามกันดูนะครับ